ผููใดทีอยากไปงานอย่าลืมเขามากรอบไปสมัครกันเด้อื้อนี้ืันนี้มีกันทั้ง4ี่งานเลยเด้องานที่1เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือน15,000บาทสถานที่ทางานอยู่พัฒนาการและงานที่สองเป็นงานขู่สถานที่ทางานอยู่สุขุมวิทคนหนึ่งเงินเดือน12 0 0 0เด้อหับสองคนบานหลังเดียวและงานที่3มเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือน1 2 0 0 0บาทสถานที่ทางานอยู่เมงใจแถวสุดที่สารเด้อทุกคนแถวหอยขวางเออและงาน สถานดทีทำงานอยู่เอกมัยผู้ได้ที่อยากได้งานในสีงานที่อย่าลืมเข้ามาก่อกไปสมัครกันเด้เอลืมผู้ได้ทีโบกผู้จักข้างมาสาม,มารถทร่วเขามาสอบถามได้เลยลืมผู้ได้ที่นั่งรถไฟใต่ดินเป็นการนั่งรถไฟใต่ดินมาลงสุขานีบางพัดออกประตู3ผู้ได้ทีมาจากอนุสาวรีย์ไฮนนั่งรถเมย์ซ้าย18มาลงจรันชนิดวงศ์8สิับสาับหนึ่งสำหรับผู้ไดทีมาทางอนุสาวรีย์เนาะอย่าลืมผู้ได้ทีมาตอ เลาไม่ได